สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่เจมส์ช่อง DevOpsSkills กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะว่ากันด้วยเรื่องของ Grafana Tempo ก่อนอื่นเลยเรามาดูกันว่าทำไมเราถึงต้องใช้ Grafana Tempo มันมาจากเหตุผลอะไร มันมีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งคือทางเราเนี่ยได้ทำการพัฒนาตัวแอปพลิเคชันซึ่งเป็น API เป็น REST API ให้กับลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ แล้วทีนี้ API ก็ใช้งานได้ตามปกติ ทีนี้ API ของเราเนี่ยมันจะต้องทำการต่อไปยังอีก service หนึ่งของลูกค้าข้างนอกเป็น service เป็น Third Party Service ข้างนอกที่เราต่อไป แล้วมันมีข้อถกเถียงกันว่า เอ๊ะทำไมมันไปช้า ทำไมต่อไปแล้วมันไปใช้เวลาช้าจังเลย เวลาเรียก API ตัวนี้เข้ามา มันควรจะไวกว่านี้นะ ทำไมมันใช้เวลาไปถึง 5 วินาทีในการ request API นี้เข้ามา ก็เลยถกเถียงกันว่า service ข้างนอกช้าหรือของเราช้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อที่ให้มันเป็นรูปธรรมจับต้องได้เนี่ย เราเลยต้องมีอะไรที่เป็นตัวบอกว่าโค้ดของเราเนี่ยเวลามัน execute ไอตัว request ที่เข้ามาเนี่ย มันไปทำอะไรบ้างตรงส่วนไหนใช้เวลาเท่าไหร่ต่อไปตรงนี้ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนว่าแอปของเราเนี่ย deploy อยู่บน Kubernetes cluster นะครับ เป็น cluster หนึ่งก็คือจะมีทั้งแอปอยู่รันอยู่นะครับ แล้วก็จะมีทั้ง Grafana Tempo ซึ่งก็คือเป็นตัวที่เราเอาไว้ใช้ในการทำ tracing นะครับเรามาดูกัน เรา get namespace ขึ้นมาดู คือเราได้ทำการติดตั้งตัว Tempo เข้าไป แล้วตัวนี้จะเป็น namespace ของแอปของเราชื่อว่าพร้อมจอดนะครับ คือแอปของเราเนี่ยจะทำการส่งข้อมูลพวก tracing ต่างๆ เมื่อมี request เข้ามานะครับจากข้างนอกนะครับ มีคน request API เข้ามา แอปของเราเนี่ยซึ่งรันอยู่ใน namespace เนี่ยจะส่งข้อมูล tracing ลงมา มาเก็บไว้ใน Tempo และเราจะมีตัว Grafana ที่คอยชี้มายังเจ้า Tempo นี้นะครับ เพื่อทำการดึงข้อมูล tracing มาโชว์ในหน้าจอแบบนี้นะครับเอาละหลักการก็คือว่าเราจะต้องทำการติดตั้ง Tempo ก่อน วิธีที่ผมติดตั้ง Grafana Tempo เนี่ย เราใช้ติดตั้งผ่าน Argo CD นะครับ เราจะมี namespace หนึ่งก็คือมี Argo CD อยู่ในนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการ set up ให้มันทำการติดตั้งตัว Tempo ให้เราอัตโนมัติ อันนี้จะเป็น Helm chart ของตัว Grafana Tempo นะครับ เราใช้ชาร์ตตรงนี้เป็นของ Grafana เลยนะครับ แล้วก็จะมีชาร์ตที่ชื่อว่า Tempo นะครับเราก็เอามาติดตั้งง่ายๆครับไม่มีการ setup อะไรซับซ้อนนะครับ จากนั้นเนี่ยพอเรา set up ตัว Tempo ได้แล้วเนี่ย Tempo มันจะเป็นแค่ Data Source มันไม่มี User Interface ในการที่จะเข้าไปดูมันได้เนี่ยเราจะต้องดูผ่าน Grafana เราก็เลยทำการ set up ตัว Grafana นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้เราดูผ่านมันนะครับ Grafana ตัวนี้ที่เราโชว์อยู่เนี่ยจะดูได้ทั้ง Loki log ดูได้ทั้ง log ของแอปพลิเคชันนะครับ และก็ดูได้ทั้งข้อมูล tracing จากแอปพลิเคชันนะครับ เราก็จะมาที่ตรงนี้นะครับ มาที่ explore ถ้าเราจะดู log เราก็เลือกตรง Loki ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะดูตัว tracing เราก็มาดูที่เลือก data source Tempo ตรงนี้นะครับ Grafana ตัวนี้ก็คือ deploy อยู่บน Kubernetes cluster เดียวกันกับแอปพลิเคชันนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรง Data Source ที่เวลาเราเซตตรง Tempo กันหน่อยนะครับ เราก็จะมาดูว่าเราเซตไอ้ Data Source เนี่ยของเจ้า Tempo ยังไงนะครับ ของ Tempo เนี่ยเราก็จะชี้ไปที่ Service ของ Tempo นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้พอร์ตอันนี้นะครับ อันนี้จะเป็น DNS ที่อยู่ภายใน Kubernetes cluster เองนะครับ ไม่สามารถที่จะ access จากข้างนอกได้ เพราะว่า Grafana มันก็อยู่ใน Kubernetes cluster เดียวกัน นั้นมันก็เลยคุยกันได้โดยผ่านทาง private network ของมันเองนะครับเรา test มันโอเค เป็นการทดสอบว่าเราสามารถต่อเข้าไปได้นะครับ ต่อเข้าไปหาตัว Data Source ที่เป็น Tempo ได้นะครับ จากนั้นเราจะดูมันเราก็ดูตรงนี้นะครับ ตรง Data Source Tempo ตรงนี้ แต่ว่าเราจะต้องรู้ Trace ID นะครับ วิธีการที่จะหาว่า Trace ID คืออะไรในแต่ละ request ที่ request เข้ามาหาตัว REST API ของเราเนี่ย มันจะทำการ dump log เข้าไปว่าเป็นมันจะพ่น log ออกมาว่า tracing ID คืออะไรนะครับ แล้วเราจะ tracing ID นั้นอะมา search หาใน Tempo อีกทีหนึ่งนะครับเราก็จะมาดู log ที่มันพ่นออกมาโดยใช้ Loki คือแอปของเราเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับ เราเขียนด้วย C sharp นะครับ มันก็จะพ่น log ออกมาตามปกติ แล้วเราก็สามารถเข้าไปดู log ได้โดยผ่าน Loki นะครับ ที่เรา install อยู่บน Kubernetes cluster เดียวกันนั่นแหละนะครับดู namespace นะครับ ก็คืออยู่ที่พร้อมจอดนี่นะครับ แอปของเราคือ Car Park API แบบนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะให้ดู source code อีกทีหนึ่งว่าเราทำการ setting อะไรยังไงเพื่อให้มันพ่นค่าพวกนี้ออกมานะครับ ตรงนี้ฮะให้เรามาดูหาคำว่า trace id พวกนี้นะครับ activity.trace id ตรงนี้นะครับ แล้วเราจะเอาตรงนี้แหละมา search นะครับ อย่างอันนี้ก็คือหมายว่า trace id เนี่ยเกิดจากการ call API แบบนี้เข้ามานะครับเอาละทีนี้เราก็ลองดูตัวอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะหาสักอันหนึ่งอย่างเช่น เอาเป็น Trace ID ของe-stamp นะครับ เดี๋ยวเราลองหา trace ID ของมันเนี่ยนะครับ activity.trace id เราก็จะก๊อปมันไปตัวนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาแปะที่ tempo นะครับ มันก็จะแตกออกมาว่ามีเรียกอะไรเข้ามาบ้าง อันนี้จะเป็นแท็กของมันนะครับว่าเรียกเข้ามา endpoint เป็นอะไรยังไงแบบนี้นะครับ แล้วก็มี ยุบไปก่อน มีข้อมูลอะไรบ้างแบบนี้นะครับ แต่นี้จะยังเห็นไม่ชัด เดี๋ยวผมเอาเป็นของ มันจะมี request อันหนึ่งที่มันจะชัดเลย เดี๋ยวผมหาก่อน มันน่าจะเป็น ลองดูตัวนี้นะครับ endpoint ที่เป็น get parking fee นะครับ เราลองมาหาตัว trace ID ของมันนะครับ เราได้ละ trace ID มา เรามา search หาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ชัด ยังไม่มี มันจะต้องมี log อีกอันหนึ่งให้เราเห็นเลยว่าtrace ID อะไรยังไง ดูตรง generate QR generate เราลองดู endpoint อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราหา trace ID ของมันมานะครับ ตัวนี้ run ทีนึงได้ออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่ามี log เพิ่มเข้ามาอีกอัน ตรงนี้นะครับ มี log ตรงนี้คือสิ่งที่เรา log ใส่เข้าไปในโค้ดของเราแล้วให้มันพ่นออกมาว่ามันใช้เวลาอะไรเป็นยังไงเท่าไหร่ในการเรียกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงโค้ดกันว่าไอ้ตรงเนี้ยที่เราจะทำให้มันส่งข้อมูล tracing มายังตัว Tempo เนี่ยเราทำยังไงนะครับแต่เราได้เห็นภาพรวมแล้วของการใช้งานตัว Tempo นะครับ เราจะต้องใช้Loki ซึ่งพ่น log ออกมา เพื่อให้เรารู้ว่า tracing ID คืออะไร แล้วก็เอา tracing ID เนี่ยมา search ใน Tempo ละนะครับ เรามาดูที่โค้ดกันนะฮะเนี่ยโค้ดของเราก็จะเป็น C sharp นะครับ จริงๆมันได้ทุกภาษานะครับที่ support อะไรอย่างนี้นะ ก่อนอื่นเลยเราก็ทำการ import ตัวโมดูลเขาเรียกว่าอะไรเป็น import dependency เข้ามานะครับ เป็นแพ็กเกจนะครับ เข้ามาก็คือ Open Telemetry เข้ามา ทีนี้แล้วก็เราก็เรียกใช้งานมันนะครับก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเซตมันว่าโอเค ให้ส่งข้อมูล tracing เข้าไปเนี่ย ไปไว้ที่ไหนนะครับ host ชื่ออะไร เซิร์ฟเวอร์อะไร แล้วก็พอร์ตอะไร แต่ทีนี้เราไม่ได้ hard code อยู่ในโปรแกรม เรา config เนี่ยผ่าน environment variable ชื่อนี้นะครับ นะครับ ก็คือ host กับ port config มันผ่าน environment variable 2 ตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนที่ runtime เนี่ย มันก็จะถูกเซตให้เป็นค่านี้ นะครับ ตอน runtime เนี่ย environment variable 2 ตัวนี้ก็คือจะถูกเซตเป็นตัวนี้นะครับ มันจะเป็นชื่อ service ภายใน cluster Kubernetes cluster เองนะครับ ไม่สามารถ access จากข้างนอกได้ และเราใช้พอร์ตนี้นะครับ เป็นพอร์ตที่ ตัว Tempo เนี่ย listen นะครับ รออยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดู service กันก็ได้นะครับ นี่นะครับ ก็คือมันจะใช้พอร์ต มันรออยู่ที่ 4317 ใช่ไหมฮะ เนี่ย ตัวนี้มันก็ เนี่ย ตัวนี้ฮะ พอร์ตเนี่ย เปิดรออยู่นะครับ service ที่ชื่อว่า Tempo อยู่ใน namespace Tempo นะครับ แล้วก็เซตมันบอกว่าอ่ะ service ชื่อ Tempo อยู่ใน namespace ชื่อ Tempo นะ อ้างแบบเป็น service นะครับ เพื่อให้แอปของเราเนี่ยต่อไปหา Tempo โดยผ่าน service ตัวนี้นะครับ เอาละทีนี้เราดูที่โค้ดกันแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ตอนที่เราจะ log มันนะว่าเออเราเรียกว่าทำเป็นการสร้าง activity นะครับ ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยฮะเราก็จะสร้าง activity ขึ้นมาแล้วก็อ่ะทำอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อให้มันไป tracing อยู่ที่ ตัว Tempo นะครับเนี่ยเราก็จะมีแบบเนี้ยนะครับเป็น activity ถ้าเราย้อนกลับมาดูที่ Tempo นะครับ เราจะเห็นว่าเนี่ย activity หนึ่งเนี่ยก็จะเป็น 1 ขีด จริง ๆ แล้วเราสามารถมีได้มากกว่า 1 activity นะครับ แล้วเราจะเห็นเป็นขีดขีดเส้นเส้นแท่งๆเงี้ยต่อเนื่องกันต่อเนื่องกันเป็นลำดับขั้นอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เราทำเป็นแค่ activity เดียวครับ จริง ๆ สามารถทำได้มากกว่านั้นนะ เอาละทีนี้เรามาดูตรงสมมติว่าเราลองเอาคำ ถ้าเราไปดูตรง Tempo นะครับ เราลองเอาสิ่งที่มันพ่นออกมาเนี่ย QR generate แล้วเราลองมา search ดูว่ามันไปอยู่ที่ไหนนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ฮะ ตรง payment controller เนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ย generate success succeed แล้วก็ fail นะครับ เราก็จะเห็นว่า นี่ฮะ มัน generate ใช่ไหมฮะ แล้วก็ succeed ก็คือตรงนี้ไม่ได้ออกมากระโดดที่ตรงนี้อะไรแบบเนี้ยนะครับ เราจะรู้ว่าเวลาที่มันใช้ไปเนี่ย เป็นเท่าไหร่ นั้นเราจะรู้เลยว่าเออมันช้ามันเร็วตรงไหนยังไงนะครับ ตรงนี้คือการเรียกว่า tracing นะครับ ตรงนี้ก็จะมีทุกที่ทุกที่ที่เราเอาไว้ต้องการจะดูมันนะครับตรงส่วน source code เสร็จแล้ว ทีนี้เรามาดูต่อตรง ที่เรา inject ค่าเข้าไปให้กับตัวแอปพลิเคชันนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูใน Kubernetes กัน ตัวนี้เราอยู่ที่ namespace พร้อมจอด ตัวนี้นะครับ เราลองดู deployment มันคือตัวนี้นะครับครับ API เราจะเห็นว่าค่า environment variable ที่เราส่งเข้าไปนะฮะตัวนี้ port กับ host ก็คือเวลามันรันเนี่ย พอมี request เข้ามายิงหาตัวแอปพลิเคชัน REST API ของเรา ปึ้ง REST API ของเราที่เขียนด้วย C sharp เนี่ย config ไว้ว่าให้ส่งค่า tracing มาที่นี่นะ มันก็จะส่งเข้ามาเก็บไว้ที่ Tempo ซึ่งเป็น data source จากนั้นเราก็เอา Grafana เนี่ยไปจับที่ data source ชี้มันนะครับที่ไปที่ Tempo นะครับ แล้วเราก็เอา tracing ID ที่พ่นออกมานะครับ เอา trace ID ที่พ่นออกมาเนี่ยจากตัว Loki เนี่ยนะครับเอามาแปะใส่เข้าไปในนี้นะครับแล้วค่อย search จริงๆ เราไม่จำเป็นต้องดูจาก Loki ก็ได้นะฮะ เราสามารถที่จะดูเหมือนที่เราดูแอปดู log ธรรมดาก็ได้เนี่ย port นะฮะตัว Car Park API มันคือตัวนี้นะครับ เราก็ดู log ธรรมดา เพียงแต่ว่าเราใช้ Loki เพราะว่ามันดูง่ายกว่าแค่นั้นเอง Kubectl log ตัวนี้นะครับเราก็จะเห็น log ที่มันพ่นออกมาเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยอันเดียวกันกับที่เราเห็นใน Loki นั่นแหละ เพียงแต่ว่าดูใน Loki มันง่ายกว่านะครับดูจากตรงนี้มันยากไงแต่ว่าจริงๆก็คือ activity ID trace ID อะไรพวกนี้ดูได้หมดนะครับ จากตรงนี้แหละเหมือนกันนะครับ เราก็จะเห็นเหมือนกันดูซิมีไหมเนี่ยเห็นไหมฮะ activity trace ID อะไรพวกเนี้ยนะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในการที่จะต้องมานั่งดู log เองตรงนี้ก็เลยมาดูที่ Loki แทนนะครับอ่ะก็ประมาณนี้สั้นๆนะครับสำหรับเรื่อง Grafana Tempo ลองไปเซตใช้กันดูนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่กำลังศึกษาเรื่อง Grafana Tempo หรือว่าอยากหาพวก Application Performance Monitoring เนี่ยมาใช้บน Kubernetes Cluster ของเราเองนะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อให้ทีมงานเนี่ยมีกำลังใจในการพัฒนาคอนเทนต์ที่มีคุณภาพเช่นนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ